นิสัยที่ไม่ดีนั้นเราควรจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะหากว่ามีนิสัยไม่ดีที่ติดอยู่กับตัวเรา มันก็จะทำให้ชีวิตเราตกต่ำลงหรือยากลำบาก ทีนี้การเปลี่ยนแปลงนิสัยเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าเราเคยชินกับนิสัยเดิมๆมาเป็นเวลานาน ก็เหมือนกับร่องน้ำที่ไหลผ่านมาเป็นร้อยๆพันๆปี จนกลายเป็นแม่น้ำ การสร้างนิสัยใหม่ก็เหมือนกับเราจะสร้างเส้นทางน้ำใหม่ ถ้าหากเราขุดไปแค่ครั้งสองครั้งมันก็ยังไม่ลึกพอใช่ไหมครับ ดังนั้นเราควรจะต้องใช้เวลาพอสมควร ขุดบ่อยๆซ้ำๆให้ลึกพอจนมีน้ำไหลผ่าน หลังจากนั้นก็จะมีน้ำที่ไหลมาตามแนวทาง เส้นทางน้ำใหม่เกิดขึ้น ก็เปรียบเสมือนกับนิสัยใหม่ที่เราสร้างขึ้น ก็ต้องใช้เวลาที่นานพอสมควร เช่นเราอยากจะมีนิสัยตื่นเช้า เราก็ต้องทำซ้ำๆจนเป็นกิจวัตรนะครับ มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ว่าการที่จะทำให้คนเราเปลี่ยนนิสัยจากนิสัยหนึ่งไปอีกนิสัยหนึ่งอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณ66วันนะครับ ก็คือประมาณ2เดือนนั่นเองนะครับ และนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆตามมาให้แก่เราอีกหลายอย่าง ดังนั้นก็หวังว่าจะได้ข้อคิดนะครับในการนำไปปรับปรุงสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเราครับ